9 มีนาคม 2567 วันนี้น้องยูกิและทีมงานรับไว้ 2 งานด้วยกันนะครับ งานที่ 1 งานเลี้ยงพนักงานโตโยต้าไบเทคบางนา จังหวัดสมุทรปราการ งานที่ 2 งานมงคลสมรส อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ใกล้ๆที่ไหนก็ไปให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมนะครับผม เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่ร้านมากินกัน อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย จบงานน้องยูกิออกมาโพสต์ขอบพระคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านขอบคุณพี่แซมและขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวที มาณโอกาสนี้ขอบคุณมากค่ะ จากน้องยูกิเพ็ญผกานะครับ เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จัก จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นจังหวัดในภาคตะวันออกของประเทศไทย ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน มีการค้นพบซากโบราณสถานในหลายพื้นที่ของจังหวัด นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายแห่ง ยังมีอุทยานแห่งชาติในเขตมรดกโลกถึง 3 แห่ง เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วยนะครับ ด้วยคำขวัญของจังหวัดที่ว่าศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเรื่องเขตเมืองทวารวดี ประชากรทั้งหมด 495,325 คน มีมากเป็นอันดับที่ 54 ของประเทศ เดิมนั้นจังหวัดปราจีนบุรีมีพื้นที่กว้างใหญ่มาก เนื่องจากในอดีตเคยมีการยุบรวมกับจังหวัดนครนายก เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณในสภาวะเศรษฐกิจของประเทศตกต่ำ อยู่ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง จากนั้นมาไม่นานก็แยกออกมาเป็นจังหวัดนครนายกอีกครั้ง แต่จังหวัดปราจีนบุรีก็ยังมีพื้นที่มาก จึงมีการแบ่งบางส่วนออกไปเป็นจังหวัดสระแก้ว จนมาถึงทุกวันนี้จังหวัดปราจีนบุรีได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นหัวเมืองรองในด้านเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อภูมิภาค มีการลงทุนจากต่างประเทศทำให้เกิดนิคมอุตสาหกรรมใหม่ๆขึ้นมา ภาพรวมของจังหวัดก็ดีขึ้น รายได้ต่อปีต่อหัวของประชากรโดยเฉลี่ย 450,000 บาทถึง 480,000 บาท รายได้เฉลี่ยของประชากรเป็นอันดับ 3 ของประเทศนะครับ หากมองย้อนอดีต ปราจีนบุรีในสมัยก่อนอยุธยา ตั้งแต่การตั้งถิ่นฐานของคนกลุ่มในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย แล้วมีการพัฒนาเป็นกลุ่มบ้านเมืองในสมัยประวัติศาสตร์ จนเข้าสู่สมัยสุโขทัย ไม่ปรากฏหลักฐานทางเอกสาร แต่ได้พบเครื่องถ้วยจีนที่มีอายุตรงกับสมัยของราชวงศ์ซอง จึงเชื่อกันว่าในสมัยสุโขทัยบริเวณพื้นที่ในจังหวัดปราจีนบุรียังคงมีคนบางกลุ่มอาศัยอยู่ในพื้นที่สืบเนื่องต่อกันมา จังหวัดปราจีนบุรีมีพื้นที่ติดกับจังหวัดอื่นดังนี้นะครับทางด้านทิศเหนือติดกับจังหวัดนครนายกและจังหวัดนครราชสีมาทางด้านทิศตะวันออกติดกับจังหวัดสระแก้วทางด้านทิศใต้ติดกับจังหวัดฉะเชิงเทราทางด้านทิศตะวันตกติดกับจังหวัดนครนายกและจังหวัดฉะเชิงเทรา แบ่งการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ 65 ตำบล 708 หมู่บ้าน มี 1 อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอนาดี อำเภอบ้านสร้าง อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมโหสถ ด้านการลงทุนอุตสาหกรรม จังหวัดปราจีนบุรีมีความเจริญ มีการลงทุนจากต่างประเทศปีละจำนวนมาก พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกพัฒนาเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม โดยมีการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมอยู่หลายแห่ง เนื่องจากทำเลที่ตั้งใกล้กับเมืองหลวง และใกล้กับท่าเรือที่จะส่งออก อยู่ในบนเส้นทางสำคัญ สู่ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมไปถึงภาคตะวันออก ปัจจุบันนี้จังหวัดปราจีนบุรีมีแหล่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อยู่จำนวน 6 แห่ง ไปดูงานทางด้านการเกษตรสักนิดหนึ่งนะครับ ปราจีนบุรีมีพื้นที่การเกษตรจำนวนมาก ทั้งพื้นที่ปลูกข้าว ทำนา ทำสวนผลไม้ ทำให้ปราจีนบุรีมีผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพ กับมีผลไม้เป็นที่รู้จักเช่น ทุเรียน กระท้อน มะปราง มะยงชิด โดยเฉพาะทุเรียนได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นทุเรียน GI ทำให้ทุเรียนจากปราจีนบุรีมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศมากทุกปี ทำรายได้เข้าสู่จังหวัดเป็นจำนวนมากเช่นกัน ทางด้านการท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงผจญภัย ชื่อดังอย่างเช่น แก่งหินเพิง และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อย่างเช่นเมืองศรีมโหสถ มีน้ำตกมากที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากมีพื้นที่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วย ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอด้วยกัน สำหรับท่านไหนคิดจะมาลงทุนค้าขาย หรือมาเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรก็เรียนเชิญนะครับ ที่นี่จังหวัดปราจีนบุรี ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า ความสบายทำให้เราเป็นคนอ่อนแอ ความลำบากทำให้เราเข้มแข็ง ความลำบากคือสภาวะที่ทนได้ยาก ไม่ใช่แค่คนที่เคยสบายเท่านั้น สำหรับคนที่ลำบากมามากแล้ว ใช่ว่าจะทนเก่ง บางคนพอพ้นความลำบากมาแล้ว ก็ไม่อยากกลับไปลำบากอีก ก็เพราะมันทนยาก จึงไม่มีใครอยากหรือชอบ อย่างตัวอย่างเช่น แค่อากาศร้อนหรือโดนนินทา เราก็ทนกันไม่ไหวแล้ว คิดให้มันยากก็ยาก คิดให้มันง่ายก็ง่าย อย่าไปเปรียบเทียบกับชีวิตใคร ตอนนี้มีอะไรก็เอาอย่างนั้นไปก่อน สุขในแบบที่มี พอใจในสิ่งที่มี รู้จักคิด ไม่ให้ชีวิตเศร้าหมอง ก้าวผ่านสภาวะที่ยากลำบากไปได้ แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้ว ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลา โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ